ภารกิจวันนี้ครับผม เมียเก็บผ้าใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยครับ เดินทางเข้าป่า2 วัน 2 คืนนะครับผม โดยมีงบประมาณอยู่200 บาทนะครับ นี้เราจะเดินทางเข้าป่าไปนอนในป่าเลยนะครับ กระตังไปหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเจอกันในป่าครับผม ครับผมตอนนี้เรามาถึงหน้าโลตัสนะครับผมโลตัสเวียงหัวเป้านะครับ เราได้ซื้อของไปทั้งหมด125 บาทนะครับผม เรา เพื่อจะทำการเข้าป่ากันนะครับวันนี้เราก็ซื้อหมูซื้อโอวัลตินกับน้ำนะครับผม เราซื้อ3 อย่างนะครับผม อยู่2 วันนะครับผมซื้อแค่นี้พอ เหลืออีก75 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า75 บาทของเราจะได้อะไรอีกนะครับ โอเค นี่นะครับผม วันนี้ตักตุนมาม่า3 ซองกับเบ็ด1 อันนะครับผม25 บาทนะครับ ตอนนี้ใช้งบไปแล้ว150 บาทนะครับผม เหลืออีก50 บาทนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหมายเรียบร้อยแล้วครับผม ซึ่งเราต้องจอดรถไว้ ที่สวนนะครับผมเพื่อทำการเดินไปนะครับผม เดินไปอีกนิดหน่อยนะครับ เราจะเอา กระเป๋าสัมภาระของเราใส่กระเป๋าไว้ ของกินของเรา เราซื้อไว้นะครับผม ก็ที่นอนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน ที่หมายนะครับผม นี่เรามาถึงแล้วครับผมหมายรับของเรา แต่ โห อย่างรกเลยนะครับผม สุดยอดเลย ตั้งเต็นท์เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปเรากำลังก่อไฟนะครับผม เราจะชมวิวดอยตอนกลางคืนนะครับผม วันนี้เตาของเราคือเตา ในประสงค์เรา ก่อไฟบนเลยนะครับผม บนที่เราพักเลยเพื่อจะได้ เพื่อเดี๋ยวตอนดึกๆมันจะได้ไม่หนาวนะครับผม พื้นของเราก็จะรองไว้ต้นกล้วยนะครับผม โอเค อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับผมปลาย่างกับหมูย่างเลยเราจะต้มมาม่าด้วยนะครับ อากาศกำลังดีเลยนะครับผมเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับ ที่นอนเราก็เสร็จแล้ว สุดยอดไปเลยครับผมวันนี้ บรรยากาศดีดีครับผมเดี๋ยวดูให้ ปึ๊บอันนี้ที่นั่งดูดวงดาวครับตอนกลางคืนเราจะนั่งดูตรงนี้นะครับดวงดาว บนดอยเป็นดอยหมอกนะครับผม บรรยากาศกำลังดีเลย ขณะนี้เวลาประมาณ6 โมงนะครับผม เสียงธรรมชาติ โอเคเราได้ปลาจากบ่อนี้แล้วครับผม4 ตัว ย่างกำลังดีเลย นี่เราก่อไฟบนเลยนะครับผมบนข้างที่นอนเราเลยนะครับ แต่เราใช้ต้นกล้วยนะครับ บังไว้ไม่ให้มันไหม้เต็นท์ โอเคเราพบกันใหม่ครับผมพรุ่งนี้เช้า บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมตื่นเช้ามาวันนี้ กินโอวัลตินไปนะครับแล้วก็อยู่บรรยากาศแบบนี้ สุดยอดจริงๆเลยครับผม ดอยหมอกกำลัง ขึ้นนะครับผม กำลังเจืองเลืองหายไปนะครับตอนนี้เวลา8 โมงนะครับผม หมอกกำลังเริ่มจางแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นภูเขา นะครับ
แล้วอย่างไม่เจ็บเอวเลย
เกี่ยวข้าวครับ
พ่อเป็นไปได้หรอ ดีเตือนไม่ให้มันให้นะจะดีคุณให้คุณนั่นพ่อป่วยมัน เลี้ยงพอดีดีโอ้
เกี่ยวข้าวกันนะครับผม ปลาดุก
นี่หนึ่งยังมกตาเลย เนี่ย
ปลาดุกครับ
เนี่ยไปดูกันไหนเนี่ยฮะ
โอ้ปลาดุกไง
นะเอาละ
ปลาดุกหลวง
แล้วตัวนั้นไงก็นี่เหนียวให้
ดุกหลวงนะครับผม
ต้นมาเตะมันย้ายไปแล้วมันยังไงมัน
โอ้เนี่ยปลาดุกหลวงอ่ะ เนาะ เราต้องนึกนะ
เออนี่นะ เนี่ยปลิ้นตัวนี้ไปไหน
มาตอนกลางคืนนะครับผมมาเข้าห้องน้ำที่สวนนะครับ เจอเสนักร้องกลางคืนหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราลอง นะครับ ได้ไหมเอ่ย มันรอดไปได้นะครับ เราไปหาอาวุธก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมสักหนึ่งตัวนะครับผม ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อาวุธของเรา ได้ไหมเอ่ย ไม่น่ารอด นี่นะครับ นักร้องใต้ดิน จุ๊บ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ กี่โมง ทุ่มครึ่งนะครับผม เอามากินปลาหมึก ย่างครับผม ยอดเลย อากาศดีมากครับ มีพระจันทร์ด้วยครับพระจันทร์ยิ้มนะครับ พระจันทร์ยิ้มด้วย เย็นนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเรากลับไป เอากล้องที่บ้านนะครับเอากล้องมาชาร์จแบตแล้วก็อาบน้ำที่บ้านแล้ว ดึกๆผมจะเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็นอน นี่ใส่ชุดเดิมมาก่อนเดี๋ยวล้างแข้งล้างขาแล้วก็นอนนะครับ คืนนี้คืนที่สอง เริ่มหนาวแล้วนะครับผม วันนี้ดาวเต็มฟ้าเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม ว่าการเป็นอยู่ของเรามันทำยังไงบ้าง อยู่ยังไง กินยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ก็เต็นท์ของเรานะครับผม นี่ก็สปอตไลท์ อันนี้ก็ เป็นเต็นท์ของเรานะครับผม เราจะนอนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่ อะไรครับ ผิงไฟนะครับผมเราสร้างขึ้นมา จะมีเผือก มีมัน นี่เป็น ที่เราทำกินกับข้าวนะครับผม ตรงโน้นมีคนอยู่หนึ่งคนนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับผม หนาวนี้ไม่รู้จะไปไหน ไม่ต้องเสียเงินแพงๆครับผม มาที่นี่สบายใจที่สุดครับ โอเค ขณะนี้เวลากี่โมง ตอนนี้เวลา10 โมงนะครับผม บรรยากาศ ตอนกลางคืนนะครับ เสียงจิ้งหรีดร้อง ดังมาก หวังว่าคืนนี้จะนอนหลับสบายนะครับ ไม่คืนที่แล้ว คืนก่อนนี่โอ้โหอะไรไม่รู้เดินแวด เดินรอบเต็นท์เรานะครับ น่ากลัวมาก คืนนี้เราจะหลับ ให้เต็ม อิ่มเลยนะครับผม เพื่อพรุ่งนี้เราจะไป ตื่นเช้ามาภารกิจแรกของเราคือ เราจะหากับข้าวกินก่อนแล้วเราก็จะไปรับออย ที่คิวรถนะครับแล้วก็จะไปสวนตาเชิด โอเคครับบ๊ายบาย แล้วฝันดีครับผม โอเค ตอนนี้เราก็จะกลับเชียงใหม่แล้วจะกลับ แล้วนะครับผม ลาก่อน เดินไปนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงรถนะครับผม เพิ่งเรารถจอดไว้ ตรง บนนี่นะครับผมบนติดถนนนะครับ โอเค เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับฝากติดตามด้วยนะครับผม <laughs>